สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้มายำกุ้งกับหมูยอนะคะ ไก่ยอ ไม่ใช่หมูยอ ไก่ยอ ยำกุ้งก็มีกุ้งแล้วก็หมูยอนำไปกุ้งก็หมูยอไปลวกเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วเนาะค่ะ แล้วก็มี ยำกุ้งสมุนไพรนี่นะคะ ใส่ ใบมะกรูดกระเทียมตะไคร้เนาะค่ะ แค่นั้นแหละจ้ะแล้วก็พริกเนาะค่ะ แล้วก็ใส่แม็กกี้วันนี้บ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ วันนี้วันพุธที่10นะคะ นี่ค่ะ นัวๆแล้วก็น้ำมะนาวเนาะค่ะ ใส่มะนาวลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ใส่มะนาวแล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปเพื่อความหวานฉ่ำๆเพิ่มน้ำยั่วๆจ้า เพราะว่าน้ำใส่มะเขือเทศเนี่ยมันจะช่วยให้เราลดน้ำตาลได้นะคะเพราะว่าเขาจะหวานในตัวนะคะ แล้วก็ใส่ผักชี จีนนะคะผักชีลาวผักชีเลือดนี่แหละจ้ะ เพราะเป็นผักชีลาวผักชีลาวอีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ แป๊บนึง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เก่าเพื่อนใหม่ก็แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยำเนาะค่ะ ตอนลวกกุ้งอะไรไม่ได้ทำเนาะค่ะเพราะว่า แบบมันเร่งรัดนะคะจับมือเดียว คือเก่าจ้ะยั่วๆคือเก่า แต่ว่าวันนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้าจ้า แต่ว่าก็แซ่บหอมแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะยำหรือลาบนี่กันนะคะ เพราะเราชอบใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะสูตรใครสูตรมันเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ว้าวหอม สมุนไพร ยำกุ้งสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวจะคนค่อยๆคนให้เนาะค่ะ ก็จะมีมะนาวเนาะค่ะ แล้ววันหลังทำเราจะต้องเตรียมเครื่องเอามาวางไว้แล้วค่ะ นะคะ ก็มีมะนาวเนี่ยค่ะมะนาวเดี๋ยว มีมะนาวเนี่ยมะนาวลูก ซื้อมาจากที่ทำงานเนาะมะนาวล้างให้สะอาด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีผักเนาะค่ะผักถั่วผักชีเลือดนะคะถั่วลวกเนาะค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้เข้า เครื่องอัน ปกน้ำมะนาวเครื่องอะไรให้ซึมซับเข้าไปในกุ้งเนื้อนี่ก่อนนะคะเนาะ ค่ะยั่วๆบ่ค่ะสมุนไพรเด้อค่ะเด้อยำกุ้งใส่สมุนไพร ใบมะกรูด ตะไคร้กระเทียมพริกนะคะ เผ็ดๆแซ่บๆ ค่ะ กันนี้เห็นไหมใบมะกรูดตำแบบหยาบๆเอาค่ะ บ่ต้องละเอียดเนาะ ซิมก่อน สุดยอด จะเรียกลาบก็ได้ ยำ แต่ยำดีที่สุดเพราะว่าเราใส่มะเขือเทศเนาะค่ะ ยำ ใส่วุ้นเส้นลงไปก็ได้ แต่วันนี้จะไม่กินวุ้นเส้นนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปกินนะจ๊ะเด้อ เพียงแต่ทำยำกุ้งสมุนไพรแค่นั้นนะจ๊ะ ยั่วๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชม กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ คลิปหนึ่งประมาณ 100 คนนี่ก็ยังดีจ้ะ 100 200 คนเนาะ คลิปหนึ่ง <laughs> ยอดวิวก็อยู่แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนเขามาดูเขามาชมให้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเนาะค่ะ เมนูง่ายๆ แป๊บนึง นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ กินกับข้าวเหนียว กับข้าวสวยก็ได้จ้า หรือใครจะเอาขนมจีนมา อร่อยได้หมดจ้ะ สูตรใครสูตรมัน ชอบกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นจ้ะ อย่ามาทำแบบตามสูตรเป๊ะๆ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นไม่ใช่เรา นี่ค่ะ กุ้งเน้นๆ กุ้งยั่วๆ กุ้งลายเสือจ้ะ ทำไปกลืนน้ำลายไปจ้ะ จัดจานก็บ่ค่อยสวยเท่าใดหรอก โอเคอยู่เนาะ นี่ค่ะ ยั่ว แซ่บ พร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้า ใครอยากมากินข้าวก็มากินด้วยกันจ้า ยำกุ้งสมุนไพรเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แป๊บนึง พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ ผักมีเยอะ ผักเยอะมาก แต่ว่าจะถ่ายดูแค่นี้ค่ะ ผักกาดผักอะไรก็ด้วยเนาะค่ะ โอเค เดี๋ยวจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ แต่ไม่ได้ทำคลิปเด้อจ้ะเด้อ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขปลอดภัยทุกอย่างนะคะ ระวังน้ำ ระวังฟืน ระวังไฟ ระวังคนเนาะค่ะ ระวังโควิดด้วยจ้ะ กินก็ล้างมือให้สะอาด ไปไหนมาไหนก็ใส่แมส แล้วก็ห่างไกล เดินห่างๆคนเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขในการ ใช้ชีวิตแล้วก็ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปของเราเนาะค่ะ ยังไงก็สาวไทยไลฟ์สไตล์ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาฝากก็คือความแซ่บแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะค่ะ คิดดีทำดีเนาะค่ะเนาะ อันไหนมันดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยงคิดอันไหนคิดดีมันมีประโยชน์ต่อเราเราก็คิด อันไหนคิดแล้วสุขภาพแย่เราก็เลิกคิดปล่อยวางมันซะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขเพื่อนๆเก่าเพื่อนเมานะคะเนาะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า คลิปนี้ก็มายั่วๆจ้ะ ยำกุ้งสมุนไพร เอากุ้งมาข้างบนหน่อยโชว์ๆหน่อย หิวข้าวแล้วจ้าเนี่ยค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า